สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ร้านชัด plus นะฮะจะมาทำอะไรลองตามมาดูครับ วันนี้จะมาตัดแว่นใหม่นะครับ เพราะว่าแว่นตัวเดิมเนี่ย เริ่มระยะเปลี่ยน แว่นเดิมเนี่ยใช้ progressive เหมือนกัน progressive นี่ก็คือมองใกล้และไกลได้ในแว่นนั้นเดียวกัน ถ้าอยู่ในกองถ่ายก็จะอ่านสคริปต์เพื่อกำกับอะเนาะแล้วก็มีแค่บทกับจอมอนิเตอร์ที่เราต้องใช้
ผมแนะนำเป็นเลนส์รุ่นโฮย่านะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Index 1.67 Myself ครับผมซึ่งตัวนี้ครับข้อดีของเขาคือจะมองเห็นได้มุมมองกว้างขึ้นสำคัญก็คือน้ำหนักเขาจะเบามากจะใส่แล้วจะรู้สึกว่าสบายตามากเลย
ชัดขึ้นเยอะกว่าแว่นที่ใส่มานะเพราะฉะนั้นตอนนี้อ่านบทใกล้ๆนี่ก็ชัดเจนแล้วไกลๆก็จะเห็นแล้วว่านักแสดงคนไหนเล่นผิดชัด plus เนี่ยนะก็จะมีคำแนะนำแบบนี้ดีๆเสมอ นะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นธรรมดา หรือแว่นสายตาก็ตาม เพราะที่ชัด plus เนี่ยมีนักทัศนมาตรนะฮะหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการวัดสายตานะฮะเพราะฉะนั้นจะมีรายละเอียดในการวัดหรือมีคำแนะนำที่ชัดเจน แล้วก็ให้ความรู้นะฮะในการใช้สายตาที่ถูกต้อง หรือว่ารักษาสายตาให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการแว่นที่เหมาะกับตัวคุณจริงๆนะให้แนะนำที่ชัด plus นะครับเพราะเลนส์ทุกเลนส์ที่ออกมาจากหมอแว่นมีความละเอียดแม่นยำทำให้คุณมีมุมมองใหม่ที่ชัดเจน